ใครชอบกินทาโกยากิยกมือขึ้น วันนี้พิงจะพาไปทำขนมญี่ปุ่นทาโกยากินะคะทุกคนแต่มีใครรู้บ้างว่าทาโกยากิเนี่ยเป็นขนมหรือว่าอาหารคะใครรู้ก็ลองคอมเมนต์มานะคะ
ว่า ใคร
ส่วนอุปกรณ์ในซองเนี่ยเขาก็จะให้เป็นหลุมๆนะคะ แล้วก็มีซองพวกเครื่องปรุงต่างๆมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยเริ่มจากการพับกระดาษอันนี้นะคะ อันนี้จะเอาเป็นถ้วยไว้ใส่ทาโกยากิบอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นขนมอันนี้นะคะ
บอก
ไปหามาเล่นด่วนเลยทุกคน คือไม่ว่าจะเป็นรสชาติแล้วก็วิธีทำนะคะ จะไม่เหมือนกับที่เราเคยเล่นนะเริ่มจากอันที่กำลังทำอยู่นี้นะคะ
เริ่ม
เรากำลังจะทำหนวดปลาหมึกค่ะทุกคน เราก็จะเอาน้องใส่ไปในแม่พิมพ์นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาน้องพักไว้ก่อน แล้วก็ทำให้ครบสองอัน แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้จากนั้นก็จะมาทำตัวซอสค่ะ
จาก
ซอสเขาจะมีสองสีใช่ไหมที่เรากำลังทำเนี่ยจะเป็นสีขาวค่ะ ต่อไปก็จะมาทำการผสมแป้งกับน้ำนะ และที่บอกว่าวิธีเล่นจะไม่เหมือนขนมที่เราเคยเล่นก็คือเราจะเอาน้องเนี่ยไปหยอดไว้ในหลุมแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หนวดปลาหมึกที่เราทำไว้แล้วก็เอาไปใส่ในไมโครเวฟค่ะจากไมโครเวฟก็จะได้หน้าตาประมาณนี้
ออก
จากนั้นมาทำซอสสีน้ำตาลกันตัวซอสสีน้ำตาลอันนี้คืออร่อยมากค่ะ จากนั้นก็มาทำการแคะน้องออกจากแม่พิมพ์กันนะ ดูดิทุกคนน้องเป็นอันจิ๋วๆน่ากินมากเอาซอสสีน้ำตาลที่เตรียมไว้มาราดนะคะ
เอา
แล้วก็ตามด้วยซอสสีขาวที่เตรียมไว้ค่ะราดให้ทั่วเลยหน้าตาก็จะน่ากินแบบนี้เลย เดี๋ยวมาชิมกันนะ
เฮ้ย
ทุกคนมันผิดคาดมาก นึกว่าน้องจะหวานๆนะคะ สรุปก็คือน้องเหมือนทาโกยากิของจริงเลยรสชาตินัวๆเค็มๆ